สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำวันนี้จะพามาอัปเดตชิ้นผ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้ชิ้นผ่าบอนสีที่เราผ่าไปแล้วมีต้นไหนงอกขึ้นมาแล้วบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะ ออกมาสวยงามแค่ไหน จะด่างจะกัดสีตั้งแต่ใบแรกไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เริ่มจากโซนฝั่งนี้ก่อน อันนี้ส่วนหนึ่งเราจะแยกไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นวัน พฤหัสบดี ก็เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยว เหลืออยู่แค่นี้แล้ว เนี่ย อันนี้1ชิ้นมี2ต้นเลยนะครับ ก็จะเป็น2 3กับต้นนี้แล้วก็4 5เหลือประมาณ5ต้นนะครับ วันพฤหัสบดี โอ้โหเดี๋ยว ต้นนี้นะครับ หลวงปู่สิทธิ์ เดี๋ยวเรามาดู เห็นไหมครับนี่ เขาดันแบบ เนี่ยโอ้โห เนี่ยนะครับนี่ เขาดันใบนี้ออกมาเลยนะครับนี่อันนี้โตแล้วเดี๋ยวต้องไปลงกระถางเขาจะได้เนี่ยปิดฝาไม่ได้แล้วนะครับหลวงปู่สิทธิ์ ต้นนี้จะเป็นมุกดาหาร มุกดาหารนี่จะเป็นบอนป้ายนะครับ จังหวัดมุกดาหารเนี่ย โอ้ก้านยาวแล้ว นี่เนี่ยดูใบนี้จะมีแดงๆเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเป็นบอนป้ายแดงนะครับ มุกดาหาร1 2 3 4 5เดี๋ยวจะเอาลงประมาณ5ต้นนะครับเนี่ย ก้านยาวแล้ว นะครับต้นต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวมาลุ้นตัวนี้แบบ <laughs> ดูว่าชิ้นผ่า คืออาจจะยังไม่งอกแต่ว่าเรามาดูว่าชิ้นผ่าจะได้ไหมนี่เป็นความหวังของสวนเลยนะครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว อันนี้คือเหนือดวงนะครับใครที่ติดตามทุกคนจะเห็นว่าเหนือดวงเป็นบอนใหม่ปี65แล้วก็ได้รางวัล ในสนามประกวดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรทั้งรางวัลยอดเยี่ยมรางวัลขวัญใจมหาชนแล้วก็ติดอันดับ1ใน3ด้วย เนี่ยเริ่มมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10กว่าต้นอ่ะเกือบ10กว่าต้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่า เป็นความหวังมากเพราะหัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแล้วเราก็ผ่าให้แบบ อันนี้ถือว่าเล็กสุดตั้งแต่เคยผ่ามาแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่จะผ่าแบบ ชิ้นใหญ่เท่าหัวแม่โป้งเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้รอให้เขาเจริญเติบโตต่อไปน่าจะประมาณมกราไปปลายมกราก็น่าจะได้ งอกขึ้นมาให้เห็นแล้วโอ้อย่างนี้ก็ พระธาตุพนม พระธาตุพนมนะครับนี่หน้าเขียว อันนี้ก็เขียวไอตัวหน้าด่างเราแยกไปลงหมดแล้วแต่ว่าเนี่ยมีความด่างมาแล้วชิ้นนี้เดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหมครับ เนี่ยชิ้นนี้มีความด่างแล้ว เนี่ยเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้นะครับ เดี๋ยวเอาไปลงกระถางเขาก็จะได้คลี่ใบออกแล้วก็จะได้เห็น ลายที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนกระถางนี้เริ่มมาแล้ว อันนี้น่าจะได้ ได้2กระถาง นราทัศน์นะครับนราทัศน์เดี๋ยวเรามาดูกัน มาอัปเดตดูว่างอกหรือยัง มาแล้ว1 2 3 4 5 6 7ตอนนี้งอกประมาณ7ต้นแล้วนะครับ เนี่ยส่วนที่เหลือก็มีไอ้นี่บ้างนะครับ ยังไม่งอกนะครับยังไม่งอก ก็มียุบบ้างยุบบ้างนี่ก็จะเป็นพวก ชิ้นเนื้อนะครับชิ้นเนื้อที่ไม่มีเขี้ยวนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่งอกนะครับยังไม่งอกแต่ว่าก็มีแบบ มีหัวละ มีที่แทงออกมาแล้วนะครับ ก็น่าจะช่วงนั่นแหละ ประมาณปลายมกราเลยนะครับ มาดูลูกไม้โอ้อันนี้ลูกไม้อะไรนี่ลูกไม้ด่าง เดี๋ยวเรามาดูกันลูกไม้ด่างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ชอบมากนะครับโอ้โห ดูใบนี้ โอ้โห เดี๋ยวรอเขาเคลี่ยใบออกมาเราจะเห็นความชัดเจนแต่ว่าขนาดเขาม้วนดูจะมีทั้งสีขาวสีเหลืองสีชมพู นะครับ เป็นอีกหนึ่งต้นที่ต้นแม่สวยมากนะครับเป็นลูกไม้นะครับแต่ว่าให้ความด่างที่สวยมากแล้วดูเนี่ย น่าจะ 100% นะครับทุกชิ้นงอกหมดเลยนี่ก็งอกแล้วเนี่ย นะครับลูกไม้ด่าง อย่าไปลงกระถางลง กระถาง4 นิ้วนะครับ ไก่ทองประเสริฐมาแล้วนี่ ต้นนี้เลื้อยเลยเนี่ยเพราะว่าเอาไว้นานนะครับเดี๋ยวจะย้ายลงกระถางเห็น เป็นบอนเก่านะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็มีแล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งก็มีคนถามหานะครับก็เลยทำจำนวนไว้จริงๆปล่อยให้เขา โซมให้เขายุบไปแล้วนะครับก็เลยเห็นมีคนถามเยอะก็เลยจับทำจำนวนอันนี้มหาไทย นี่เห็นไหมครับโอ้ใบแรกมานี่ ดำเลยเห็นไหมครับนี่ มหาไทยสีดำมาเลย นะครับส่วนหนึ่งที่เป็นหน่อก็ ปล่อยออกไปหมดแล้วก็จะเหลือชิ้นผ่าเนี่ยใบแรกมาก็ดำเลยเพราะว่าเราผ่าดูผ่าชิ้นใหญ่มาก ผ่าชิ้นใหญ่มากนะครับตอนนี้ มาแล้วประมาณ 4-5 ต้นนะครับแล้วก็กำลังงอกอยู่ก็มี นะครับมหาไทย ต้นถัดไป นี่ก็หลวงปู่สิทธิ์นะหลวงปู่สิทธิ์นี่มี2กล่องนะครับเพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่มาก โอ้โหนี่มาละ อันนี้จะยังไม่ด่างนะครับแต่ก่อนหน้านี้ที่ลงไปคือด่างทั้ง5ต้นเลยอันนี้นี่มีลายอยู่มีลายอยู่นี่มีลายนิดนึง นะครับต้องรอตอนโตเขาจะได้ชัดเจน นะครับต่อไป รัตนบุรีตอนโตสวยมากนะครับตอนโตสวยมากโอ้นี่ก้านยาวแล้ว เนี่ยใบแรกมาก็แดงเลย เนี่ย สีแดงเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ เป็นลงกระถางเขาจะได้ เจริญเติบโตต่อไปนะครับ โอ้โห ดู แหลมทองดู โอ้โหทรมานต้นไม้มากเลย นะครับมันช่วงจังหวะเราไปรับปริญญาพอดีนะครับแล้วกลับมาก็โอ้โห คือผ่าชิ้นใหญ่นะครับเนี่ยผ่าชิ้นใหญ่มาก เนี่ยผ่าชิ้นใหญ่มากแล้วก็เวลางอกออกมาเนี่ย เขาโตไวนะครับเนี่ยรากแบบเดินดีมาก นะครับเนี่ย แหลมทองเป็นบอนกาบมีแข้งนะครับ ใครที่เคยเห็นต้นแม่เขานะครับก็อัปเดตไปบ่อยอันนี้ศิลาเพชรศิลาเพชรนี่กำลังงอกกำลังสร้างรากนะครับศิลาเพชร นะครับ แต่ละต้นเนี่ยบางต้นผ่าพร้อมกันนะครับแต่ว่า เกิดช้ากว่ากันก็มีนะครับเพราะว่าแต่ละต้น การเจริญเติบโตเขาไม่เหมือนกันแม้แต่การให้สีอย่างเงี้ยนะครับเทพนาคา มาใหม่แล้ว1 2 3 4มาใหม่อีก4ต้นก่อนหน้านี้ลงกระถางไปนะครับพอไปเช็คดูโอ้ใบใหม่ออกมาสวยมากนะครับเทพนาคาเทพสมชื่อเลย นะครับแต่ยังไม่ได้พาไปดูในตู้นะครับเดี๋ยวจะ เอา ส่วนนี้ลงไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น รักเอยเนี่ยมีด่างมาแล้ว นะครับรักเอย รักเอยโอ้นี่ด่างเยอะเลยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยใบนี้ด่างเยอะเลย นะครับอันนี้ก็จะลงกระถางไว้เขาจะได้โตไวๆ นะครับ อันนี้ปานตะวันโหดูไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยทะลุกล่องละ เนี่ยก็เป็นบอนสาย dark นะครับนี่ เห็นไหมสาย dark นี่1 2 3 4 5 6 7อยู่ในนี้ 7-8 ต้นเลย นี่ปานตะวัน เดี๋ยวไปลงกระถาง จะได้โตไวๆนะครับ ปีมะโรงนี้น่าจะลงกระถางหมดแล้วนะครับอันนี้น่าจะไม่มีละ ก็น่าจะหมดละนะครับ สำหรับปีมะโรง ลงกระถางไปหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้จำนวนก็หมดแล้วนะครับตอนนี้กำลังตั้งแม่เอาหน่อของเขามาตั้งแม่ส่วนเศรษฐีสุพรรณก็ตอนนี้กัดสีไปหมดแล้วอันนี้เป็นชุดสุดท้ายในกล่องแล้วเนี่ย1 2 3 4 4ต้นสุดท้ายนะครับมันก็จะลงไว้ก็หมดใน เศรษฐีสุพรรณที่พาไปนะครับก่อนหน้านี้ก็ จนเขากัดเป็นสีชมพูแล้วโอ้อันนี้ก็ทะลุแล้วเนี่ย ดันฝาแล้วสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิเนี่ยก็จะเป็นบอนออกแดงๆนะครับออกแดงๆใบแดงๆอันนี้เนี่ยเริ่มมาแล้ว อันนี้ก็ลงกระถางได้นะว่าจะได้คลี่ใบ เร็วขึ้นนะครับ อันนี้กะลาโหมเนี่ยอยู่ในตับกระทรวงเหมือนกับ มหาดไทยเมื่อกี้อันนี้จะเป็นกะลาโหมเห็นไหมครับบอนสาย dark จะออกแดงๆเข้มๆนะครับออกแดงเข้มๆนี่ อันนี้นะครับนี้กะลาโหม นะครับต่อไป อันนี้เป็นน้ำผึ้งพระจันทร์นี่เป็นอีกหนึ่งตัวของ ชอบมากนะครับน้ำผึ้งพระจันทร์เขาจะออกสีหวานๆโอ้ ดูใบนี้ด่างฮาร์ปเลยนะครับนี่เพิ่งจะเห็น นี่ด่างฮาร์ปเลยต้นนี้ น้ำผึ้งพระจันทร์ตอนโตสวยมากนะครับเป็นขาว ตอนแรกขาวแล้วก็มาขาวชมพูเขียวแล้วก็มีสีเหลืองเข้ามานะครับเหมือนกับน้ำผึ้งจริงๆนะครับสมชื่อมากต้นนี้ ต้นนี้โอ้สวยมากด่างฮาร์ปนี่ก็ด่าง ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับนี่รอดูตอนโต นะครับเดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อนนะครับ ค่อยลงกระถาง ต่อมาอันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะครับธาตุบางแก้วมาดูว่าเป็นยังไง มาแล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับดูชิ้นใหญ่มากอันนี้อาจจะเกิดจากความชื้นเนาะอาจจะเกิดจากความชื้นแต่ว่าเริ่มแทงหลอดเข้ามาบ้างแล้วอันนี้ใบแรกมาแล้วนะครับนี่ก็เริ่มแทงแล้ว ชิ้นใหญ่นะครับอีกหน่อยก็ คงจะงอกไวอยู่นะครับ ธาตุบางแก้ว อันนี้เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้จังหวัดพัทลุงเนี่ยมีนี่มีพอจะมีอยู่นะครับนี่ ดันฝามาแล้ว เนี่ยโอ้ใบหนาตั้งแต่เด็กเลยพัทลุงเป็นบอนใบกลมแล้วก็ใบหนามากนะครับจังหวัดพัทลุง นะครับที่เราผ่าแผลออกไปเป็นม่วงมงคลนะครับอันนี้ก็เริ่มแทงเนี่ย หน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับได้มาหนึ่งต้นนะครับรอบนี้เดี๋ยวเอาลงกระถางที่เหลือรอเขางอกใหม่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันนะครับอันนี้เป็น9ทับนะครับ9ทับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูส่วนหนึ่งลงกระถางไปแล้วแล้วก็ จำหน่ายไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วอู้ ดูใบนี้ดูใบนี้ ดูความด่างของเขาเห็นไหมครับ ด่างตั้งแต่ใบแรกแล้วด่างแบบโหดมากแล้วนี่ใบแรกมาก็คือแบบเนี่ยออกเหลืองๆมาแล้วด้วย นะครับเนี่ยใบนี้เห็นเขียวๆเนี่ยถ้ามองใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นความด่างของเขาเห็นไหมครับเนี่ย9ทับเนี่ยน่าสะสมมากนะครับทรงใบเขาเสถียรมาก เนี่ยเห็นเราจะเห็นรอยว่างๆนี่คือเราลงกระถางไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยอันนี้เป็นชุดใหม่อู้สวยมากสวยมากนะครับเดี๋ยวพอลงกระถางปุ๊บรากเดินดีใบขยายออกนี่จะเห็นแบบสีที่ชัดเจนมากนะครับก่อนหน้านี้ที่ลงกระถางไปแล้วเนี่ยรุ่นก่อนเนี่ยโอ้ยสีแบบเหลืองนวลมากนะครับแล้วก็มีลายด่างแบบชัดเจน นะครับ9ทับเนี่ยเดี๋ยวไปลงกระถาง ต่อไปจะเป็น มิ่งมเหสีนี่น่าจะลงไปจนหมดแล้วนะครับลงกระถางไปหมดแล้วอันนี้ก็เนี่ยไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนี่ เอาออกนะครับ มิ่งมเหสีเนี่ยลงไปจนจะไม่เหลือแล้วนะครับเรามาดูชินบัญชรแต่อันนี้เป็นชินบัญชรหน้าชมพูก่อนหน้านี้ลงไปแล้วหนึ่งต้นแล้วมาดูรอบนี้ จะออกมากี่ต้น โอ้ ต้นใหญ่เลย ดูชิ้นซะก่อน ดูชิ้นใหญ่กว่านิ้วอีก เนี่ยดูชิ้นเนี่ยหนึ่งสองสองต้นเนี่ยใหญ่แล้ว ดูชิ้นเนี่ยเท่าหัวแม่มือ ใหญ่กว่าหัวแม่มือด้วยซ้ำเห็นไหมครับ คือเราผ่าชิ้นใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเขางอกมาแต่ละใบเนี่ย ก็จะโตไวมาก พอลงกระถางปุ๊บ รากเดินดีแล้วเนี่ย ใบเขาจะแบบโอ้ออกดีมากนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ เลี้ยงได้ไม่แทบจะไม่ถึงเดือนเราก็สามารถอัพขึ้นกระถาง 6 นิ้วได้เลยนะครับอันนี้ชินบัญชรหน้าชมพูนะครับ แล้วก็อีกกระถางหนึ่งที่จะมาอัปเดตให้ดู อันนี้จะเป็นอ๋อจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ก็น่าจะเป็นชุดหลังๆแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นชุดท้ายๆแล้วนะครับนี่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ลงกระถางไปจนหมดแล้ว เราจะเห็นว่าถ้าเราไม่มีเพอร์ไลท์นะครับ เม็ดขาวๆเนี่ย ถ้าเพอร์ไลท์หมดเราก็ใช้เป็นขุยมะพร้าวได้ แล้วรากเดินดีมากเห็นไหมครับนี่ นี่รากเดินดีมากนะครับ แล้วก็จับออกมาได้ง่ายด้วย ย้ายเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ เพราะว่าเขาเป็นขุยมะพร้าวนะครับ ก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายเอาวันนี้โอ้โห ในคลิปนี้เราจะมาเนี่ยคัดชิ้นผ่านะครับ เพื่อที่จะนำไปลงกระถางให้เขาได้เจริญเติบโตนะครับ เข้าตู้อนุบาลแล้วเขาก็จะโตไวขึ้นนะครับ โอ้มีหลายกล่องเลย2 4 6 8 10 12 14 16 18 เกือบ 20 กล่องนะครับ เกือบ 20 ชนิดสำหรับใครที่ติดตามมาถึงช่วงท้ายเนี่ย เห็นต้นไหนสนใจก็จดชื่อไว้ เดี๋ยวรอเขาเจริญเติบโตก็ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ได้เห็นแล้วว่าต้นไหนงอกแล้วบ้างนะครับ ก็จะนำไปลงกระถางอนุบาลไว้ประมาณสิ้นปีนะครับ ก็น่าจะเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงสวยงาม อาจจะโตช้าเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ดูแลสุขภาพนะกันด้วยในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร